สวัสดีค่ะโคเคคุณสุค่ะ วันนี้คุณสุจะมาพูดถึงมะลิสีกะปินะคะ อก 44ค่ะนะคะ เพิ่งเสร็จนะคะสับสอยซับเรียบร้อยนะคะ แขน 18 นะคะ ยาว 22 เนาะ ก็เจ็บเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ชายเป็นใบไม้ผลินะคะ แขนก็ เป็นไม้ผลินะคะ เป็นดอกมะลิ ด้านหลังนะคะ สีกะปินี่เป็นสีที่ สวยเนาะ ถักทีไรสวยทุกที นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อก 44 เดี๋ยวแพ็คส่งนะคะ เดี๋ยวแพ็คส่งเนาะ เพราะว่าซักปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ซับเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย อก 44 ของคุณอะไรจำไม่ได้ อันนี้ว่าด้วยสีม่วงเนาะ นี่เป็นเสาและอีกตัวหนึ่งสุดทำเสร็จก็คือ แขนกุ้งกิ้งนะคะ กุ้งกิ้งตัวนี้ ชมพูอมม่วงนะคะ ชมพูม่วง เดี๋ยวไม้เส้นหนึ่งยังไม่ตัด <laughs> เดี๋ยวไว้เป็นที่ระลึก ส่งไปให้ลูกค้าถึงบ้านแน่ๆเลยนะคะ เป็นประจำนะคะเดี๋ยวขอเวลาตัดแป๊บหนึ่งใส่ไปด้วยตัดด้วย ไม่ว่ากันนะเสร็จแล้ว นะคะ เสร็จเรียบร้อย ชมพูม่วงนะ แขนก็เป็นพวงๆเลย แขนหนังสือทำ7แถวบน 7 ดอกแถวล่าง 9 ดอกนะคะ แต่แถวล่างสุดทำ8ขาแถวบน7ขากับ8ขานะคะ ส่วนนี้สุดทำเป็นเกล็ดพญานาคนะคะมีน้ำหนักถ่วงลงมา ก็เรียบร้อยเดี๋ยวแพ็คส่งนะคะ ของคุณ เอานานะคะ ตัดกับผ้าถุง ลายแพรวา ไหมแจมฝ้ายนะคะ ฝ้ายแจมไหม <laughs> ฝ้ายแจมไหมสวยนะคะเข้าชุดกันนะคะ เดี๋ยวคุณสุ อัดวีโอไว้เพื่อส่งให้เพื่อนๆชมนะคะ เสื้อแซบอาจจะไปตัดขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแต่ถ้าไม่ตัดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็โออยู่นะคะ เป็นกันนิดหน่อยอยู่นะคะ ไม่ตัดก็ได้นะ ก็โอเค เอามาให้ชมนะคะผลงานวันนี้เนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ